บทที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามเสุตังเอกังสมยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนัสติงปัจมตัตเตหิพิกุสเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตัตงทัศนายาพิกุสังคันจอตัตโคจะตุนังสุทาวาสก,กายิกานางเทวานังเอตะทะัทโหสิอายังโขภะคะวาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตุสมิงมหาวเน มหาตาพิกุสังเคนัสติปจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายาพิกุสังขัญจะยานุนะไมยมปิเยนะพระขวาเตนุปสังเกมยามะอุปสังกมิตาวะพระขวัตโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยยามาติอาตาโคตาเทวตาเสยยถาปินามภะระวาปุริโสสมัชิตตังวาพาหังภาษาโดยยะภาษาลิตังวา อาหังสัมิเชยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภักขวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภักขวันตังอภิวาเทตวาเอกันตังอัถังสุเอกันตังทิตาโขเอกาเทวตาภักขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังสัมมะสมยังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตา พระควัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระพิกขวสมาทาหังสุจิตังอตัตโนอุชุกมะกลงสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจมะเมชาเตจรลันติสุทาวิมลา,าจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโคอ,อป,ปราเทวตาภักควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกติพุทธังสรารนังคตาเสนาเตฆมิสันติอป,ปายยะภูมิปหายะามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโคภควาภิกขูอันเตสิเยภูเยนะพิกเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังทัศนายะพิกขุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตส,มสัมมาสัพพทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสูงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตพิกเวกวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยถาปิมายหังเอตระหิอาทิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตติสามิพิกเวเทวกายานังนามามิ เตศิสามิพิกเวเทวกายานังนาม,ามิตังสุนาถาสาทุกังมณนศิกรโรธภาศิษามิติเอวัมพันเตติโขเตพ,ขพิกูภควโตวปจัโสสุสงภควาเอตัภะโวจะสิโลกะมนุกนสามิยัตถภูม,มติตาทสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสัมมาหิตาปุถุหิสีหาวสานีนาโรมหังสังโลมหังสาพิสามพุนโนโอทาตามะนัสสาสุทธาวิปัสานาณะมานาวิลา อโยปจสเตยตวาวเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทาสาวะเกสาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตปะมักรุงสุตวาพุทธาสาสสนางเตสามปาตุระหุยานังอามนุสานะมัาสาทสทัสนังอเปเกสาตะมัทธคุงสหัสสังอาทาสตเริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภะพุตาาหุง ดันจะสัพพังอภิญญายะวะวักิตวานะจักรุมาตโตอมาตยิสทถาสาวเกสะเสนระเตเถวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปปัสอะนุปุพพโสสตะสหัสสาวยาขาภูมากปิลวัตวาอิทิมโตชุติมโตวันะวันโตยศสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังจะสหัสสาเหมวตายขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวนางสาตาคิลาสติสหัสสายัขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวนางอิเจเตโซลสสหสายัขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวนางเวสามิตาปัจจสตายัขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทัมนาอภิการมงพิกุนางสมิตติงมะนางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลรสะนิเวสนางพโยนางสัตสหัสสังยักษานางปยี่รูปปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงมะนางปุริมันจะที่สังราชาทตารัทโผปภาษาสติคันทัพานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะพระโวอินทมานามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมนาอภิการมงพิกุนางสมิตติงมะนาง ทักีนันจะที่สังราชาวิรุฬหโหตปะสาษาสติกุมพันธนานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตตสะพาโวอินทมานามะภะไรที่มันโตชุติมันโตวันะมันโตยัสสิโนโมทามนาพิกาวงพิกูนางสมิติงว่านังปัจฉิบันจะที่สังราชาวิรูปโขปาษาสตินาคานังนาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะพาโวอินทามานามะภะไรที่มันโตชุติมันโตวันะมันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามงพิกูนางสมิติงว่านัง อุตรังจะที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยาขานังอธิปติมาราชายัสาสิโสปุตตาปิตาสาพาโวอินทมานามาภะไหลที่มันโตชุติมันโตว,วนันบวันโตยัสาสิโนโมทมานาพิกังุพิขุนังสมิติวนางปุริมาที่สังทตาตโธทักขิเนนวิรุลหกโกะ,ละโกปัติเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังที่สังจาตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจาตุโรทิสาทัตถันละมานาทังสุงวนเนกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนนิกาสถา มายาคุเตนทุเวเตนทุวิปุจาวิปุโตสหจันทโนกามเสถโจอกินนุขันธุนิคันธุจัปานาโทอปปัมมโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเะเสโนจันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจาสิโคเจวติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิตติวะนางอัาภูนาภาษานาคาเวสาลาสหปัชกากัมภาลสัตตลาอาคูปยาคาสหยาติพิ ยามุนาทตาลฐาจาักอาคูนาคายาสาัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาเสมิติงวานางเยนาคาราเชสหะาสาหารันติทิพาทิชาปะคีวิสุทธาจาักขูเวหายาสาเตวนะนัมัชชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอาพยันตานาคาราชานามาสิสุปนตโตเขมะมะกาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสารนามังสุพุทงัง ชิตาวชิระหัตเทนสะสมุททางอสุราสิตาภาตโรวาสวาสเสเตอิทิมัโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวกสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนามุจีสหะสัตตันจัพลิปุตตานาังสเพเวโรจนามกาสันในหิตาวาผลิงเสนางลาหุพัทมุปาขมุง <c oughs> สมโยธานิพันเตภิกขูนางสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณา,าเทวาโสโมจจยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสินโนทัศเตเตทัศถากายาสาเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมัโตชุติมัโตว,วันตะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุพิกูนางเสมิติงวะนังเวณทูจะเทวาสาหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทะม,มาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรกคิตาวาอาภูมันทะวะลาหกาวาสูนังวสโวเศโศสักโกปาคะปุรินทโธทัเตเตทศทากายาสพเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุนังเสมิติงวนังอาถาภูสหภูเทวาชาละมัคคิสิการิวะอริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุภะนิพาสินโนวรุณาสหาธรรมมาจากอจุตาจะอเนชากาสุริยรุจิลาอาคูอาภูวสวะเนสินโน ทเสตเตทัสตากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวนางสมานามหาสมานามนุสามานุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัาคูหารโยเทวาเยจะรลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนท้าเสเตทัสตากายาสพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวนาง สุก,กาการุมหากะอรุณาอาภูเวคราณาสาสหะโอทาตะขยหาปามโมขาอาภูเทวาวิจักคนาสัทธามัตาหารักชามิสกาจจยัสสิโนทะนยยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวสติท่าเสเตยทศทากายาสัเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุนังสม,มิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากันทก,กาจจยัสสิโนสัมพิตกาลามัสเสถษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานลติโนอาภูอัฏฐภูปรนิมิตาทัศเตเตทัศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตสุตชุติมันโตวันทะวันโตยศสิโนโมทะมานาพิกังพิกุลนงสมิติงวนางสัตเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัติสาสหะปวุทธะชาติมขีรังโอฆาตินะมนาสวังทักเขโมฆาตตลังนาขังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมตัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุบาโรติโสจะโสปาฆะสม,มิติงวนังสหัสสะพ,พรมะโลกานังมหาพรม,มาพิติตติอุปปนโนชุติมันโตพิสมากาโยยะสสิโสทัเศรษฐาอิสลาอาภูปเจเกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตหริวาลิโตเตจัพสเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพ,พรม,มเกมาลาเสนาอาภิกามิปัสสะก,กันหัสสะมันที่ยัง เอทะคันนหะถะพันทะรลาเคนะพันธะมัทุโวสมมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัทะมหาเสนโนกนหะเสนังอเปสยิปานินาตาละมหาหจะสลังกตวานะเพระวังยัถาปวุสโกโมเมโคทะนันโตวสวิจุโกตทาโสป,ปจุทาวติสังกุโทอศัศยังวเส ัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตาวานะจักขุมาตะโตอมตยิสัทสาสาวเกส,สเนระเตมาราเสนาอาภิกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะอาตปะมักรุงสุตวัปเจสสาะสนังวีตะลาเคหิปะคามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทที่15มงคลจัก,กรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชย,ยสิทธิมหิธิมหาคูนาปรมิตรบุญญาทิการัสสะสัมพันตรายะนิวารณะสัมมัสสะพระควโตวราโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสมหาปูริสละขนานุภาเวนะอสศตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตะระสมัตอัตุตระสตะมังคะลานุภาเวนะฉัพพันนังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัะปรมิตรานุภาเวนะ ทัะอุปปาลมิตานุภาเวนะทัศปรมตถาลมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธัมมานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรมมานุภาเวนะอัทถกิกะมังคานุภาเวนะอัทธสมาปฏิยานุภาเวนะฉะลพิญานุภาเวนะ จตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะภลระญาณานุภาเวนะสัพพัญยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยัคสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคสกุปธวะทุกขะโทมณสุปายาสาวินานตุสัพพะอันตรายปิวินานตุสัพพสังกปาตุยหังสมิจฉันตุทีคายุตตาตุยหังโหตุสตวสะชีเวนะสามังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพระตะวณะะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขาเทวาตาสัทพาตุมเหอนุรักษันตุพระวัตุุศพะมังคลังรักขันตุศพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตถุัพะมังคลังรักขันตุศพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตถุัพะมังคลังรักขันตุศพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต นักขตายขขภูตานังปาปคหะนิวารนาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังปทเวนักขตายขขภูตานังปาปคหะนิวารนาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังปทเวนักขตายขขภูตานังปาปคหะนิวารนาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังปทเวบทที่16พระเทกรตคาถาอตีตังนานาวาขเมยยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมปะหีนันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันจะโยธรรมงตถะตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทามนุรุมนุพระรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกปลงเถิด อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหะิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมูนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจทานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแลบทที่17ออภินหะปัจเวคณะปาทะชาลาธรโมมหิชาลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธโมมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มราณะธรรมโมมหิมราณางังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องไดพ้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสสะโกมหิกกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกรฤสามิกรยาณาังวาปาปกังวาตะสะทายาโทรพรวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปเจเวกิตรพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน